ดวงโชคลาภของคุณวันนี้เป็นยังไงบ้างนะคะ ใครที่ผ่านมาเจอคลิปนี้แสดงว่านี่คือคำทำนายของคุณ พิมพ์รับคำทำนายได้เลย ถ้าใครคิดว่าไม่ใช่เลื่อนผ่านได้เลยนะคะ ดวงโชคลาภของคุณวันนี้เป็นยังไงบ้าง ว้าว โชคลาภค่อนข้างโดดเด่นมากเลยนะคะ วันนี้ วันนี้เซนส์ดีนะคะ วันนี้เซนส์ดี การเงินก็ดีนะคะ ใครที่ผ่านมาเจอคลิปนี้นะคะ พิมพ์รับคำทำนายได้เลยนะคะ คุณจะมีโชค โชคลาภเด่นมากเลยนะคะ วันนี้นะคะ โชคลาภค่อนข้างเด่นนะคะ ให้เงินขึ้นเต็มเลยนะคะ วันนี้นะคะ คุณจะมีโชคมีลาภนะคะ วันนี้สิ่งที่คุณคิดและหวังจะสำเร็จนะคะ ใครที่รอเงินมีโอกาสได้เงินนะคะ สื่อนำโชคของคุณวันนี้นะคะ คือเลขที่บ้านนะคะ เลขที่บ้านแล้วก็อายุของคนตายที่คุณได้ยินได้ฟังมานะคะ สีเสริมดวงนำโชคของคุณวันนี้ สีม่วง สีเหลือง แล้วก็สีแดงให้โชคนะคะ เลขหน้าไพ่ของคุณวันนี้นะคะ เก้า หนึ่ง หนึ่ง นะคะ เก้า หนึ่ง หนึ่ง แล้วก็สอง หนึ่ง ขอให้คุณโชคดีร่ำรวยค่ะ